ตัวนี้นะคะเป็น รุ่น Eon Mark II นะคะ เป็นรุ่น Limited ของ Summit นะคะ ตัวนี้ไซส์ 90 สวยมากค่ะ ไซส์ 90 งานใหม่มาก 85 90% 85 บวกบวกค่ะ สวยยางดีมากค่ะ เป๊ะมากค่ะ เบ้านะคะ สวยสะอาดนะคะ ดูวิดีโอให้ดีก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะคะ ซื้อแล้วไม่รับคืนนะคะ ยางขาวมากค่ะ สามารถเปลี่ยนไซส์ได้แต่เราไม่รับคืนเงินนะคะคุณลูกค้า เพราะว่ามันจะเกิดความวุ่นวายมาก ให้คุณลูกค้าตัดสินใจให้ดีก่อนสั่งซื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ งานดีมากเลยไซส์ 90 4,500 บาทนะคะ มันลด 10% ด้วยนะคะ ก็ลดไป 450 นะ ก็ซื้อไม่ถึง เท่ากับ 4,000 นิดๆ สวยค่ะ สวย บอกเลยว่าสวย ไซส์ 90 มีตัวเดียวค่ะ